สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนมานอกกับทีมงาน
เมียนาย
<laughs> ลืมไลน์ครับวันนี้กับพี่ต้อนรับน้องเด่นของครับนะครับเนอครับครับผม
สวัสดีครับผม ผมต้องเพก่อนนะครับเนาะ
อ่า คลิปนี้นี่เก็บมาเอาออเดอร์ให้หน่อยก่อนครับมาปักเบ็ดกันนะครับเนอ
จำสเต็ปเอานะ
จับสเต็ปมาได้แล้วครับ
<laughs> ลืมเหมือนละ
มาได้มาได้มาเมินแล้วครับ
ลืมไลน์
บอกเพลงก่อน
นี่เป็นไส้ ไส้ใหญ่ไส้หวานนะครับโอ้ย่างกินกัน นะครับ เราหัวเมนูต้มปลาจะมีก็คอยติดตามโอ้นี่มักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แปะ บรรยากาศนะครับกินนมบรรยากาศ อยู่กลางตุ่งนะครับ อันนี้คือดังไฟก่อไฟแล้วนะครับเนอเขาจะย่าง ฮะ
ต้องเผารอบเดียวด้วย
ฮะ
ต้องเผารอบเดียว
ยังเหรอ
ต้องเผารอบเดียวเลยนะ
เออก่อย่างไว้นั่นไง วันนี้เขาจะมานอนกันนี่นะครับเส้นกืนนานะครับ วันนี้มีสี่คนลุงสี่คนนะครับ ลง เด็ดแน่ เออเออนั่นแหละไส้หวานเดี๋ยวแป่งน้ำจิ้มเนาะ
เปิ้นเดี๋ยวเดี๋ยว FC มาได้ยินเท่ก่อนนี่มึงครับ
<laughs> เอาไว้ปิดคลิปแล้วกันนะพี่ก่อน <laughs> ซิดปีมาซิดน้องไว้ยากาศครับอืม แต่เจ้าโทรมาละพี่ขอตังค์จริงว่ะ <laughs> บรรยากาศที่สองสามวันขอตังค์ละ <laughs> นักเรียนอุ๋ย อืมจะรอดรอดบรรยากาศวุ่นนะ โอ้นี่ตับหวานตับเขา อืม ละ เอาจัดสถานที่ทานเทินพร้อมแล้วครับ <laughs> อันนี้ก็ย่างกันกับนี่
ไปเลยครับไอ้
ครับไปเลย เมนูออเดอร์ ไม่ใส่เบ็ดผมได้กินต้มปลาจะเสียใจ <laughs> เด่นเนาะ
ครับ
เออต้องมีสักหน่อย
นี่ครับต้องใส่ยางอยู่ครับ
อืม เออนี่เมนูออเดอร์กับยาฆ่าเชื้อไปก่อน หยุดหลายวันเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับหยุดสี่วันนะครับ
อืม สี่วัน มีเงินมีทองก็ ซื้อได้นะครับบรรยากาศแบบนี้นะ
ต้องมาลองสัมผัสครับ
เออแม่นต้องมาเองนะครับมาสัมผัส ด้วยตกเก่าถึงจะม่วนนะครับ
กลุ่มไว้ให้เหมือนแล้วได้มาเอาไว้
สั้น
อ๋อ
เออ ต้องเสียกลุ่มไม่ทันเหมือนแล้ว
ลืมมัน
ลืมอ่ะเออ
ลืมลาย
ลืมไลน์
นี่ก่อน
อ่ะยากไปเลยก่อนนะครับนะ จอด แป่งน้ำจิ้มเนาะสูตรพริกลาบ
แล้วเนี่ยเอาหมูมาตอนมันใส่กับมันหมอตาย
ย่างเราเองต้องใจเย็นเนาะ
ครับ
โอ้โห เหมาะนะครับอืม จด
สีสันเริ่มได้แล้วครับ
<laughs> ทานอ่อนๆหน่อยมันเดียวทานแก่ลงไปกัน <laughs> ไม่จะขมนะครับ เออโอ้สัตว์บรรยากาศนี่เออเออเนี่ย
คานมันขึงไม่ด้วย
<laughs>
หลายหลายงานแล้วนี่
หลายงานแล้วแล้วโอ้โห
ทำไมพี่ไก่อันลุงบุญมาแล้วเนี่ย
เออ ไม่ได้ซื้อเลขซื้อหวยซื้อได้นะเนาะ
แก
<laughs> เสื้อซื้อสัตว์ซื้อผมได้
นี่วันนั้นดีเลยนี่ก็หนุนเนี่ย
<laughs>
จะไปพี่ไก่แก
อืม โอ้โห หอมหอมขนาดเอ้ยตับขาวได้แล้วนะ ตับในบนต้มมาแล้วเนาะ เอาย่างมันห่อนไง จะเป็นเจ้าตีเจ้าตังมันก่อนนะครับ ดูตีกีบสุดยอด
โอ้ย อ่อนเลยละ
คาถาดีกำหมดเลย <laughs> ใส่ไส้นี่เดี๋ยวรอก่อน เนาะ นี่ ครับ กับยาฆ่าเชื้อ <laughs> ลูกสีอยากกินข้าวแล้ว เออเนาะย่างแบบเหลืองๆอีกนะครับหนังกรอบๆ
หอมครับหอม
<laughs> ไม่กีบเมาคนปีนเมานี่
จะไม่คิวออนแอมแเนี่ย
เออ
ไอ้กีบตีสปริงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวแปลงไหมตาสี
เออเอา เดี๋ยว ลูกสีเป็นอันไปให้เจ้าตีก่อน อืม
อืม
ครับมันมาใส่เบ็ดกันวะนี่นี่จะได้มันๆกัน
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้
เออนะต้นไม้เนี่ยหันอันเปิดเอาแก้วอย่างวางเอาเอาเขียงมาหลุมไว้กันละ อืม <laughs> กัด ขาดกุ๊กก้อนไม่ของคน เมื่อไหร่จะเป็นคนต้มป่า อืม
เดี๋ยวเงาใส่เดี๋ยวนี้มันที่
มาตียังไงเลย
เล่นเฮ้ยตัวตี
ฮ้อนครับ
รอให้เจ้าตีหูขึ้นหน่อยได้ไหมวะ
ก็เลยก็เลย
ติ๊กตอก นี่เจ้าตีก็ยอมยอม เข้าไหนเข้าเหนียวเข้าอุ่น
สุกไหม
ถูกแล้ว
แล้วอืม อืมครับ อืม อ๋อพริกเจียวบองเลยกะ อืม นักนะคุณจะเพชร จะหมูหมูน้อยเดียวแต่พี่คือนักเลยมันได้นะ อืมอ้าวลูกสีจัดการครับ มา
ใส่กล่องไม้
เออมาโซะว่าหากินกลางต้มกลางน้าก็ต้องอ่านะครับ เส้นไว้เจ้าตีปัญญาตัวนะครับ ปกปักรักษา
เอานั่นนึกเบิ่นแล้ว
ให้หมานหมานเวลาใส่เบ็ด นะครับ นี่ปลอดภัยกันทุกคนอ่า
เขากินด้วยกันเนอะ
อ่า
เจ็บอยู่คนที่เดินมาถึงมาขวา
อืม อืมนี่ก็ออเดิร์ฟก่อน
ตับหวาน
ครับ ดึกๆมาจะมีต้มปลาด้วย แน่นอนละมันจังหน้ามาจ้ำกับหีบ <laughs>
ดูนะเว้ยดู
เออ
นี่ครับแมว
อืมอืมบรรยากาศ
น้ำบกวน
สุดยอดครับ
อันนี้เหมือนกันครับมันหมาไก่ไหนนะ
<laughs>
ก็ป่าทู
ปลาทู อะไรนี่ไอ้อะ เออ
น้ำเลือดว่าเนาะ
โน่ใช้เบ็ดได้ป่าทูมันหมาไก่มันนี่นะ จานนี้มันผสมเข้ามันเนี่ย
มันเป็นไงบ้างเนาะ
มันเป็นไหนของ
หัว
นะ
หัว
มันคือแมว
ไม่ได้ปลาทูล่ะเออเอาไอ้
มันมาจากไก่นะครับ
อืม
สนุกเพื่อความบันเทิง
โอ้เหมาะนะครับอืม
เมื่อวานเท่าเรา
อิ่มกันนะ
อืมนี่บรรยากาศสุดๆ
ไปใจเบ็ดนี่จะไปตัวอยู่แมวกันแล้วไปมา
<laughs> ปากกัวปากกัว
เออกูได้เอานั่งเขาโกกโกกหัวล่นมา
ไม่ได้เหี้ยแมว อยู่ อยู่ อยู่นี่ตัว
จะไปมาจะไปมา
มันหู้ว่าได้ป่าแน่นอนครับไปตัวครับ
เออ
สาบขาวนะกะ
โอ้ ยล่นไปเอาปะนะ
สาขาว
สีมาก่อนแล้วคืนนะครับเสียดายนะครับติดเว้นนะครับได้มาถอยสักครับ อืม อ้าวลูกสีกินข้าวก่อนอืม
ได้แน่นอนได้แน่นอนนะครับไปไปตัวครับ
อืมว่าเดี๋ยวจะได้ย่างไก่อยู่ อืมนี่กินข้าวหุงกันนี่
ใส่เบ็ดกินข้าวกับน้ำพริกครับ ก็ปลาทู
อืม อืม
ใส่เบ็ดปลาดื่ม
หมดกันเนอะ
ไม่กินปลาทู
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ครับจิ้มน้ำจิ้มเจียวให้หน่อย อืม
เกี่ยวดีเหีบติ๊ก
อืมหมอครับ
อันนี้ชั่วมันเนาะ
อืม
เฮ้ก่อน ความดังเดี๋ยวเขาถามถึง
คือถึงไปใส่หนูเนาะ ตีซองไปเพ่ก่อนเพ่ก่อนไอ้ที่เพ่ก่อนมานี่ก็มาว่ะ กินย่างไส้ย่างอย่างกันเลยก่อนนะครับ
จริงว่ามัน
เมื่อจะมีต้มปลาในนนนะครับมาแล้วต้องจะกินให้หน่อย
จะ จังมันจังมันจะไปนักไปถึงมันมันจะเต็ม <laughs> จริงว่า
ต้มส้มห่อนๆครับ
มันจะเยอะๆที่อันดึงบานใส่เบ็ด
มานะครับ
อันดึงใส่เบ็ดต่าง
มา มาตั้งหน้ามาจ้ำกับหีบ
มาแอว
แต่ถ้ากุ๊กมือหนึ่งเขาไหวแล้วดิกา
กินเหล้า
อย่าไปเสียอึกเด้อ ต้มปลาเตรียมเครื่องให้หมดแล้วจะยากนะครับปลากดสดๆนะครับ จากแม่น้ำนี่จากกลางตรงกลางนา
นั่นนี่กันเลยเออสาวแล้ว
อืม
เราก็ว่าไป
เอ้ยมาอะไรพี่น้องอ่ะ กำกล้องนะ เอาคาจะใครอย่างใส่ ไอ้ซอยไปให้ละ เตรียมไว้พร้อม ไปเขียงกันนะ <laughs> น้องเด่นมาได้จิ้มฝีมือกุ๊กก้อนสักกำก่อน <laughs> วันนี้
ก้อนไหวแล้วครับ
เอาเลยเอิกเออนั่นแหละ
หมดหมูนะครับมีตะไคร้พริก
อืม อ่าใส่
หอม กระเทียม
ครับสดน้ำร้อนๆส้มๆอืม
แดงอีก
อ่า
มี
เออถ้าง่ายยกเขียงมาเลยน้อง เออ
ถ้าเป็นก้อนนี่ยกเขียนไว้เลยนะ
ตัวก็ได้มันจะยากอ่ะต้มป่ามาได้ ใส่เลย
น้ำมันร้อนเลย
ครับ ใส่ก่อนเลย
ใส่ไปเลยมันจะเป็นอย่าง
อืม
ใส่ไปทั้งเขียงไง
โอ้โหจนมันต้มมันจับละ
ต้มเขียงต้มเขียงกินนี่
หัวจน โอ้ก้อนคือก้อยหัวจนผ่าใต้รถไอ้เดี๋ยวบุ๊บนะเว้ย
เดี๋ยวมาใต้เป็นหมูแล้วเว้ย เหนือ
เออขนาด
เอามามา
หมายไว้ก่อนหมายไว้ก่อนอันนี้มันต้องเผาก่อน
เออเออเออเอาเกลือเอาอย่างมาปรุงเลยน้องมันจะยากครับอืม
ยายุงอ่ะ
เอออาซิดน้องอยู่แค่นี้คือยากอันนี้สิพี่รับผิดชอบไปก่อน ไปทำงานไหนเหรอ อยุธยา ครับไปสามวันสองวันโทรมาละพี่ตังค์หมดว่ะ
โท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 เช็คลูกพี่
เออ
ตันลูกพี่มันอย่าลืมมัน
เออ ส่งเงินมานำแน่ว่ะเออเราไปทำงานนี่เนาะ
เอาแล้วเกี่ยวก็
เออ มันนี่ขนาดนักน้องเบาครับอืม
อยู่หัวนั่น
อืม พูดดีเห็นหน่อยครับ เออซองไม้ก็มีแล้วน้อง
มันดูมันติดนี่ติดซ้อมมันเหนียวได้
เอาเลย
เอออ่ะ
จะได้ของอ่ะ
ปรุงไว้รอเลย <laughs> ก้อนไหวแล้ว เออยังดีอยู่ที่ใจหัก
เกิดมึง
<laughs>
ว่ามันเจ๊
ยุงไหน
ยุงยุง แจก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 ก่อน
มีใครเช็คอ่ะ
<laughs> แจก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 เกียรติบอกคืออึกแจกละหูลิ้นมาอยู่ปะ
เออเป็นหนังตาขวาแล้ว
เออ ครับ ใส่ใบมะกรูดไปนิดหน่อย ครับดับเขา จะเติมน้ำไปหน่อยนะครับน้ำน้อยไปแอมแอม หน่อย เออเอาละสดน้ำร้อนๆอ๋อครับ
เป็นตัวแล้วครับเนาะ
เอาละครับครับน้ำเดือดแล้วครับ โรงเรียนจัดการวันนี้แตนกุ๊กก้อนหน่อย
วันนี้มาโชว์ฝีมือ
<laughs> เออ
กำครับ ใส่ปลาอย่างเดียวนะครับ
แม่น ครับ <laughs> อืม นะครับความสดของปลา
ปลาตัวชิ้นใหญ่ครับเนาะ
โอ้ ขนาด ถ่ายไก่หน่อย <laughs> กลัวมันเสด็จออกหม้อ <laughs> เดี๋ยวโลกสวยจะว่าให้บ่
สดๆเลยนะครับนี่
เออแม่น
เอาละเริ่มนะ
เอาละเออลาบไปฮั่นเออนะครับนี่ ครับอืม
อ๋อ
ยอด น้ำก้นนะครับก้นตัวนี้มันจะขาว นะครับเดี๋ยวก็ใส่พวกมะเขือส้มนะครับพริกแห้งผิง ผิงทานไว้ละนะครับอืม พริกแห้งกี ครับ นาวนี่นะครับ
ตีเครื่องก็ตั้งถึง
ครับ
อันนั้นเจ้า
เจ้า
น้ำเดือดเขือส้มลงไปก่อน นาวไม่รุนเนาะ
โอ้โห เหลือภัตตาคารนี่
<laughs> ธนาคารบ้านทุ่งยา
ภัตตาคารบ้านทุ่งเนี่ย
เออเด็ดแน่นะครับอืม
ชอบกินได้นะครับปลากดเป็นตัวนะ
แม่น
กินเป็นตีนเนี่ยอยู่ภัตตาคารอ่ะ
หากินหากินยากเนาะ บรรยากาศก็ดีนะครับ
เฮ้ยเสียดายก็นัวแปลงอัน
ตั้งรับกำแน่
เอิก
อันแน่
นี่นะ
ไปแล้วน้องมาสุกละ บีบน้ำใส่
โอ้หากันว่าอะไรนั่นแน่
อืม
ไม่ใช่ผมนัวแปลงอันทางป่าผมจ้า
เออเอาเอาผงนัวใส่ก่อนก็ได้อ่ะผงนัวใส่หน่อย
นอกจากเขาจะที่นี่นะ
อ่ะใส่ให้หน่อย
มี กันว่า
อูมามิ
จะมา ไม่ โอ้โห เหมือนมัน
ถึงเปิดมาเดี๋ยวนี้
ก็อุตส่าห์ปาดน้อยๆแล้ว
แบบเดียวครับ
วันเดียว
ของมันลงหนักเลย
ดุขนาดนั้นนะ
ว่า
เอาเนาะลงเลยเนาะ
จะมันได้นะฮะ
อืม
ไว้ไว้หมดเลยว่า โอ้ยนะมันเป็นอย่างนี้
อืม
ครับแม่นแม่นครับนี่เอาผมผมไปตัวนี้ครับ
เอาละอ่ะมา ฝากมาให้ฝากมาพี่เกต
ไปเอาคนที่แบบกลัวครับ
น้อง
ครับ
ครับโอ้โห
ก็ไป
พี่แห้งอ่ะ
เมนู สุดยอด
อยู่นะ
เนี่ยตก
ของ
พี่แห้งไหม
มาไป
ภัตตาคารบ้านทุ่ง
ไปหลุมแล้วนะ
พี่แห้งอ่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องคบสังเกตเอาไอ้คนที่กลัวก็
พริกแห้ง
มาตัวเฮาครับแล้วก็
พูดได้บ่
อ่า
ไปนี่เฮาส่องไปไปมันจะตัดกันเนาะ
บีบบีบใส่ บีบ
เออครับมันได้มาอ่ะ
เออ อืมนี่ครับ
กลัวนะมันมันจะมีอย่างหนึ่ง
ไหนว่าพริกแก๊สแล้ว
กลัวนะ
โอ้
มีอย่าง มันแววเอง
ครับนั่นนะครับ
อืมเอาละมะนาวมา
ถ้าคือว่ามีก็มัน
จุด
ตึ้มหนีนะครับเนาะ
อ่ามะนาวสัก
มีก็มีอยู่แต่เขาไม่ได้เขาสู่มันตีนี้มันได้แต่เขาต้องมามโนหนึ่งมัน
แกนกึ่ง
ผม
มาตั้ง
อืมบีบแม่มะนาวลงไปเลย
ตั้งไผ่ตั้งมัน
ลายโส
บอกกาวกันเนี่ย
ผมว่าผมบอกครับ
ลายปุหมด
เออบอกกาวกันเนี่ย
ครับ
เราไปไปตามมันนอนเนาะ
อยู่กลางตรงดีว่าก้องก่อเนาะ
เออจะได้ผมได้เก็บมา พออ่ะ
ก็หายแป๊บ
พอก่อนก้นผมนี่
เดี๋ยวนะ
โอ๊ตเอาเมื่อกี้ชั่วโมงแจ้งแล้ว
โห
<laughs> อันนี้มานอนเนาะ
ครับผม
เออเอาบรรยากาศนะครับลมเย็นสบายนะครับอย่างนั้นลมพัด
ลมเย็นสบายครับวันนี้ครับ
อ่า
แต่น้องตอบดีนะมาแล้ว
อืม
นอนตรงนอนน้านะมันสบาย
ครับ
อากาศดีอากาศ
เย็นนะครับ
ต้นหอมผักชี
มัน
มา
หวดใส่เลยบิดใส่
เงียบสบาย
เออไอ้ผมได้ซอยให้เดี๋ยว
เออมาซอยแล้วบิดใส่เลยน้อง เออเด่นนั่นนะบิดใส่เลย
บิสลี
ครับ
อันนี้เหมาเนาะ
เออ
ใหญ่ๆเลยครับ
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละของแต่
ครับเนาะนี่สุดยอดครับนี่
<laughs> เออ อ้าว เอ๊ะก้นหน่อยๆมาถ้วยตักพร้อมเสิร์ฟ ครับแต่กุ๊ก มือหนึ่งเขาบอกไหวนี่ไงวะเนี่ย เจ็ดไหน เอามาให้ค่ะไอ้
อ๋อมาครับ
ตักใส่ถ้วย
โอ้โหมันกลเนี่ย
มาก้นมาก้น เออ
ช่วยหลวงเนาะ
เออเนี่ยกันเนี่ยกันเออนะ
ช่วยเดียวเนาะ
เออเอาเลย เอ๊จะได้ทำมันทำแมงเลยตัก อ้าย กดตกงามๆเลย
ห้ามให้ห้ามห้อง ห้ามขอคืน
เออเอาน้ำใส่อ่ะ
อ๋อมาครับอยู่แค่
เออ เผื่อเผื่อก่อนนั้น ตื่นมาอยากกินข้าว
เขาอืม
หยุดก่อนเลย เออนี่อึกมากเลยกันนี่
อืมพริกชุบมากกับมันหวาน
เออพริกต้มแล้วมันสุกแล้วนะครับ <laughs>
พวกนี้เป็นไงครับลุงศรีครับ
ตั้งน้ำใส่ตรงนี้
ว่าจะไปเที่ยว
สดน้ำก่อนร้อนๆส้มๆนะครับ
น้ำน้ำจะแห้งนะครับ
น้ำก็ไม่เป็นก็ไม่มีหนองเนี่ย
เจ๊ห้องได้ไปพอกะ
นี่
เสาบอก
เจ้าโอ้โหนี่โอ้ครั้งจือออกถึงเล้านะ
โอ้เราไปจ้ากันหน้านะปวดตัวปวดตัวนะ
ชื่อเสียงนี่สุดยอดนะครับ
มันใจล้มแล้วเสาโว้ย
เจ้ามาเอาตัวบลุกตัวมาแล้วปวดต้มยามาเฮอเนี่ยปกติผมไหวผมเงายาวันนี้สุดจะ
ยายครับ
โอเคมาโอ้โห
เอายา กำลังดีแล้ว
โดม
แก
เนาะ
ได้ลุงนี่ได้กิน
อ้าวเด่นจิ้มหน่อย
ครับผม
โอ้
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ครับไม่ต้องขอกินเลย
อันนี้สดๆเลยนะครับนี่นะ
แม่นแม่นแม่น
ที่เลย
โอ้ FC
อืม
ท่านใดอยากจะไม่เอวก็เชิญนะครับเนอะ ครับช่วงนี้ก็ยังมีได้กินอยู่นะครับป่าแต่หนูในร้อสักคู่
มาสัมผัสอย่างผมเนี่ยนะครับจะได้หูนะครับ
<laughs> แม่น
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
เป่ากับ
<laughs> อืมใส่กระถายหน่อยเออนะอึกซองหน่อย
อืม
จุดซองหน่อยอึก
แซ่บครับเหมาะครับ
อืมจากน้ำปลาเขา
หวานเนาะ
น้ำปลามีนะ
จางจางหมูครับก็เดี๋ยวจะขอจิ้มกำตา
<laughs>
เหมาะครับเหมาะครับ
เออ
แซ่บล่ำเลย
อืม
อืมเหมาะครับ
เออหน้ามันไล่แหละ
น้ำมันไล่ครับ
อันนี้มันอยู่บ้านทุ่งเนาะเขา มันอยู่กลางทุ่งมัน
โอ้ลำแต่ครับ
ธนาคารบ้านหุ่ง
มีอย่างครบละ
ครับ
อืม
แต่ยังมาสัมผัสอย่างผมนี่มาเตอร์ครับนี่
ครับ
ครับ
อืม
เฮ้ยก่อน
<laughs>
เจ้าอะไรก็
บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะ
ชีวิตคนบ้านนอกอะ
เออ
ครับโอ้
แม่น
ยอด
ครับ
ปลาสดๆมันจี๊ดมันอันนี้นะครับเนาะ
อืม อืม เอาลุงสีมา
หวานเนาะ
หวานว่าก็
กินด้วย อยากกินข้าวแล้วก่ะ
นี่เขา
<laughs> ลุงสีนี่คอกาแฟกินกาแฟอย่างเดียว
กาแฟอย่างเดียวอะ
นะเขา
เออกินข้าวด้วย
เอาแล้วครับ
อืม
เสียกินเขา
อืม ใช่อันนี้มันมืดหน่อยครับพอดีอัน แบตจะหมด
ลำมาลำนี่เขา สดน้ำมันก็ตึงหูแล้วนะ
แม่นครับ
แว่นอืม
สุดยอดเลยนะ
<laughs>
สุดยอดมันก็เจ็ด
ผมว่ารสชาตินี่โอเคนะครับ
อืม
มันเปาหน่อยครับ
อืม
มันทบก้ม
ใครเป็นกุ๊กนี่
<laughs> เล่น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 ได้กันได้กัน
ยกยกมือมาละ
ว่าฮู้
เอ้ก่อน
ว่า
ได้กัน
กา
ว่ามัน
ได้กัน
แม่นก็
เออ
เฮ้ก่อนน้อยมีส่วนร่วมหลายคน
นี่อ่ะ สุดยอด
เออครับ
กุ๊กเด่นแหม
นี่อ่ะ
เออช่วยกันเนี่ยเนาะ
กุ๊กแหละเอ
อะไรกันเนี้ยเออ
เออคนละ
อป่า
เฮ้ก่อน
นิดละหน่อย
สดสด
เนาะ
เออล้ำนะครับอืม
เออ ปลากดสดสด
กลมก่อฮะ
ครับ อืม
อะไรกลมก่อแถม
ครับครับ
กินกันกิน
กับเนาะ
ลำลำลำ
อืม
เขาว่าเนาะ
กลมก่อก็
อืม
เอ
จดจ่อกับ
อ
อ่ะเออจริงไหม
กับเนาะ
หอม
ยิ้มครับ
อืม
หมอหมอไอ้ ลำลำลำ
อืม
ต้องหลักซ้ายกับเขา
แม่นครับ
เอาเอาเอาตีขนาดว่าเลย
<laughs> ต้องหลักซ้าย สั่งกินแต่รู้
ถ้ากินถ้ากินเนี่ย
อืม
ไหนพริกหวานผมไหม
ถ้ากินถ้ากิน
เอาพริกคือแค่แล้วมาพริก
ใส่ลูกโดดเหรอ
เดี๋ยวเอาพริกเออเออ
ใส่ใส่ใส่ลูกโดด
เออ
เอาเอานะ
พริกซุกนะกะ
นี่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 
เอ
นี่นะครับ
อได้กะอึกมัก
นี่ไงครับ
แม่น
อืม
แดงแดงนี่นะ
แม่นอึกมัก
ไอ้สุดยอดนะ
อืม
กระทบสีอ่อนนั่นแถมกัน
ต้องเก่งมีปะละไอ้ไหนเนี่ย
อืม
ถ้าผมว่า นี่
เอาถนัดว่าเลย
อืม
ต้มส้มปลาหลิมครับ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้
ครับ
ส่งชีวิตคนบ้านนอก
ปรากฏปรากฏ
ปรากฏปรากฏเนี่ยครับ
ต้มส้มปลาโคตรรุ่นลืม
ผมว่าครับ
ชีวิตคนบ้านนอกครับที่อยู่กลางทุ่งกลาง
ครับ
มันเคยกินสดๆ
นากันว่าคืน
ครับ
เอ
นี้นะครับ
ลำๆนะครับเนาะ
ครับ
เราอยู่กันที่บ้าน
อเนี่ยกินบนหน้าเนี่ยสุดยอด
มันได้กลิ่นที่มันตายแล้วมันมันเป็นอย่างนะครับ
คือนะ
แม่น
เวียง
เนาะรสชาติ
แม่นแม่น
กือนา
เป็นอย่าง
แม่น
เออ
ครับผม
มันจะมีกลืนหน่อย
เส้นกือนาเนาะ
เส้นกือนานะครับ
ครับ
กินสดๆเป็นๆนี่
อืม
ต้มส้มกันครับ
ครับ
ทีมพอนอ
อ่า
อืมสุดยอดครับถ้า
ชิ้นมันนุ่มชิ้นมันนี่นะครับเนาะ
อืม
กับพริกพริกซุกนะ
หวานเลย
มัน
แต่ตอนแรกผม
อืม
จะหวาน
ก็นึกว่าชิ้น
เออ
ถ้าพริกดิบมันจะส้ม
มันจะแข็งมาแข็งมัน
แข็งนะ
ใช่ครับ
ไม่แข็ง
อืม
ผมผมก็นึกว่าชิ้นมันจะแข็ง
เฮ้ก่อน
ปิดไฟสองหน้า เอากินกันไว้เรื่อยๆนะครับโอ้เสียดายก้อนมันไปจริงตัวอืม หน้ามันไล่
หมอครับหลายรอบแล้วครับ
โอ้ยัง โอ้ยังนกลงโป่งนี่มับเม็บมับเม็บ
หมอครับ
จ้อนเล่นกันลุบลับลุบลับลำ
ลำครับนุ่มขนาดครับ
ครับ
อืม
เหลือส้มกับล้ำเนิด
อู้นอนเสร็จ โอ้นี่เมนูเด็ดแต่ๆนะครับตึงย่างใส้หมูตึงต้มปลาพอเนาะ
ทำนี้ กินป้อบ่เสียง
<laughs> เนาะ
มันอย่าง
อันนี้มาปิดเที่ยวกันดึกหน่อยไต่สามกึ่งแล้ว
เนาะไอ้หมูโอ้หรือเบ้อหรือเบ้อท่าน
ตีสามกึ่ง
เราจะไม่นอนกันครับ
เออ นี่ น้องเด่นกับเตรียมที่นอนละ พักผ่อน <laughs> นะครับอืม เฮ้น้องขอบคุณน้องเด่นเลยนะครับเนอะวันนี้ไม่เอาหาทีมงานเขานะครับเอาไส้เอาอย่างมาย่างกันกินนะครับ ต้องมีต้มป่าให้จิ้มหน่อยมาเอาบรรยากาศนะครับสุดยอดลุงสีก็กลางสุดกลางโมงแล้วเนี่ยนี่ลุงกลางไว้ฮะเนอะ เราจะไล่ยุงเข้าห้องนอนข้างนอก
เปิดบุ้งไว้
เขาขังอยู่ไว้
เออเราไล่ยุงเข้าสุดนะไล่นอนข้างนอกครับ โอเคนะครับใครชอบบรรยากาศนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก ช่องก็ช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศอีกก็ ทักทายหากันนะครับเนอะนะครับเดี๋ยวจะปาไม่เอวนะครับ นะครับช่วงนี้โทรศัพท์ไม่ได้ตอบเฟซตอบไลน์ก็ขอสมาภัยเพราะว่าโทรศัพท์มันเสียนะครับ
เสียทั้งรู้ทุกกรรมภาพ
โอเคครับในคลิปหน้ามีอย่างนั้นนะผมคอยติดตามนะครับเราจะลุยกันนี้มันๆอยู่นะครับออกนอกสถานที่ถ้ามีเวลาพอนะครับ
ทีมงานเมียนาย
อ่าโอเคเนาะในคลิปหน้าครับกันไหมครับอ่าวันนี้ชีวิตคนมโนกับทีมงาน
เมียนาย
เพ่ก่อนเอ้
เฮ้
ตัวเพ่
สุดยอด
ตัวเพ่ตายผมไม่มือจ้าตัวเพ่จ้า
ใส่สามฝ่ายแล้ว ขอลาไปสักงีบครับอืม